หลายคนอาจมองว่า วัดป่าทำไมไม่มีป่าเลยทำไมมันโล่งจัง มันไม่มีก็เพราะว่ายังไม่ได้ปลูก เพราะเดิมทีตรงนี้มันเป็น สวนยูคา หรือตอยูคาออกหรือป่ายูคาออก แล้วก็ มันยังไม่ถึงขั้นตอนการปลูกป่ามันจะปลูกไปทั้งหมดเลย ทั้งโซนของที่แยกส่วนเป็นโยม โยมโยมที่เขาจะมาทำ ที่พักภาวนา ด้านข้างก็คือเจ้าโยมที่ถวายที่ให้วัดเนี่ย แล้วก็โยมที่มาปฏิบัติธรรมก็อยู่อยู่โซนด้านนู้นอันนี้ก็ปลูกป่าให้หมด ตอนนี้มันยังไม่มีป่า แต่ต่อไปมันจะมีแน่นอน ทั่ววัด แต่ด้วยความที่ เราต้องการที่จะถ้า ทำก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ที่จำเป็นให้มันให้มันแล้วเสร็จ บางส่วนหรือ เกือบทั้งหมดก่อน ค่อยจะทยอยปลูกป่า ไม่อย่างนั้นมันทำงานลำบากเดี๋ยวมาปลูกป่าไม่ปลูกต้นไม้จุดนี้จุดนี้เดี๋ยวก็รถเข้าออกเดี๋ยวก็เหล็กวางดิน มันไป บางทีก็ไปตัดต้นไม้ตัวเองออกอีกปลูกแล้วก็ต้องย้าย อันนี้ก็เลยต้อง ยังไม่ได้ปลูกป่า รอให้ผ่านหน้าฝน หรือผ่านสักหนึ่งพรรษาไปก่อน พอเราเป็นวัดใหม่เรายังไม่รู้ที่ทางน้ำมันไหลยังไงมันเออตรงไหนอะไรยังไงต้องให้ผ่านไปก่อน เราค่อยจะเห็นผัง ระดับ พื้นที่ว่า ควรพื้นที่ตรงนี้ ตรงไหนควรที่จะปลูกป่าชนิดไหน อะไรยังไงตรงน้ำขังตรงน้ำแห้งตรงอะไรยังไงแบบนี้ถึงจะถูกต้องเพราะมันเป็นที่ใหม่จริงๆเป็นที่นาเก่าด้วยเมื่อก่อนสมัยแรกๆเป็นที่นาของ อ่า ของพ่อ ของพ่อพ่อใหญ่น้อย พ่อพ่อใหญ่น้อยก็คือ พ่อใหญ่น้อยนี่ก็คือ ผู้ที่ถวายที่ผืนนี้แหละให้วัด พ่อเดิมแต่ก่อนตอนเป็นเด็กพ่อพ่อแกก็ทำนาอยู่ตรงเนี้ย สมัยเป็นเด็ก แกก็ทำนา อยู่กับครอบครัวตรงจุดนี้ ตรงผืนตรงเนี้ยมันเป็นผืนนาทั้งหมดสมัยก่อนเป็นผืนนาทั้งหมดทั้งยูคาอะไรต่างๆนะ แล้วแถบเนี้ยเขาจะเรียกนาตาบุญ เพราะพ่อของ โยมที่ถวายที่เนี่ยเขาชื่อบุญ ก็เรียกนาพ่อใหญ่บุญนาตาบุญ โซนนี้ ต่อมาเขาก็เป็น แบ่งให้ลูก แบ่งให้ลูกหลานแล้วก็ พ่อใหญ่น้อยเขาก็ดูแล ในส่วนที่มรดก แถบนี้ไว้ ต่อมาเมื่อจะสร้างวัด ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ให้มันพ้องหรือล้อไปกับ อ่า เราจะทำให้ผืนนาผืนนี้เป็นสถานที่หรือ เป็นเนื้อนาบุญสำหรับญาติโยมที่จะมา ทำบุญ มาหว่านเมล็ดพันธุ์บุญ แต่เรื่องของทานเรื่องของ การมารักษาศีลหรือการมาเจริญสมาธิภาวนาให้มันเป็นเนื้อนาบุญ มันก็เลยตกลงกันว่าให้ ตรงนี้ชื่อว่าวัดป่านาบุญ เพราะว่าให้มันเป็นที่สมัยก่อนมันเป็นนาข้าวแต่ต่อไปจะให้มันเป็นนาบุญ แล้วก็นาตรงเนี้ยคนเขาเรียกนาพ่อใหญ่บุญด้วย นาของตาบุญ มันก็เลยมีความลงตัว ในในแง่ของ เรื่องของภาษา เรื่องของภาษาสมมุติเนี่ย มันลงตัว ก็ก็เปลี่ยนจากนาข้าวให้เป็นนาบุญ ก็คือ พ้องหรือล้อมาจากนาตาบุญด้วย อันนี้คือที่มาชื่อของวัด วัดป่านาบุญ